ฉันดีขนาดนี้ เธอกลับชอบเผยเจียสู้
ฉันกับเขา ไม่ใช่ความชอบแบบนั้นนะ
ไม่เหมือนกันตรงไหน
นายให้ฉัน ได้คิดหน่อยสิ
ได้ งั้นเธอคิดดีๆ
ฮะฮะ ฮะ
เจงอี้ ทำไมฉันมึนหัวแบบนี้ ฮะ
หลีเซิงเซิง พวกเรากลับมาแล้ว
อ๋อดีดี นายอย่าเพิ่งมากวนฉันนะ ฉันคิดอยู่ ว่านายกับเจียสู้ไม่เหมือนกันตรงไหน อยู่เฉยๆสิ นิ่งไว้
<laughs> ฉันดื่มเยอะหรือไงเนี่ยทำไมเมาแบบนี้ มา ฉันอยากฟังเหมือนกันว่าเธอคิดอะไรออก
อืม การที่ชอบดาราแบบเจียสู้เนี่ย ก็เหมือนกำลังดูดาวบนท้องฟ้า เขาห่างจากฉันขนาดนั้น แสงของเขาส่องมาที่ฉัน ฉันยืนอยู่ไกลๆแบบนี้ มองเขา ส่องแสงเปล่งประกาย ก็พอแล้ว แต่ว่ากับนายมันไม่เหมือนกัน ถึงแม้ นายก็เป็นหนึ่งในดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนกัน แต่ฉันก็ทำไม่ได้ที่จะมองนายอยู่ไกลๆแบบนี้ ฉันอยากจะ เดินไปหานาย อยากจะ สัมผัสนาย อยากจะ กอดนาย กับนายแล้วฉัน มีความเห็นแก่ตัว นายเป็นคนที่ดีมากคนหนึ่ง ควรค่าให้คนมากมายมาชอบ แต่ว่าฉันอยากให้นายมองแค่ฉันคนเดียว เจียงอี้ ฉันชอบนาย ช่างเถอะช่างเถอะ อย่าสลับร่างอีกเลย ถึงยังไง นายก็ไม่ชอบฉันอยู่ดีเราจะไม่เจอกันอีกแล้ว ฉันแค่อยากจะบอกความรู้สึกของฉัน ลาก่อน
จีบเสร็จแล้วคิดจะหนีงั้นเหรอ
ไม่ใช่นะ เอ้ย สารภาพรักครั้งแรกมันล้มเหลวก็น่าอายจะไม่ให้หนีได้ยังไง
<laughs> ไม่ได้ล้มเหลวนะ
ฮะ
เดินมาหาได้ สัมผัสได้ หรือจะเอาแต่ใจกับฉันก็ได้
นาย ทำไมต้องพูดซ้ำด้วย
เธอบอกว่า ตอนฉันเป็นอีเซิงเซิงหัวเราะบ่อย มีความสุขมาก ฉันคิดจริงจังแล้ว ที่มีความสุขไม่ใช่เพราะว่าอยู่ในร่างเธอ
งั้นเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะว่าได้อยู่กับเธอ และฉันมีความสุข เป็นอะไร
ฉันกลายเป็นแฟนนายตอนไหนอะ
แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่สิ
หรือเธอไม่อยาก ดูท่าก็อยากนี่
ไม่ว่าอยากหรือไม่อยาก นายต้องถามความเห็นของเจ้าตัวด้วยสิ
ฉันตกลงไง
ตกลงแล้วเหรอ
เมื่อคืนเธอดื่มจนเมาฉันไปส่งที่ห้อง ฉันจะไปเธอก็ดึงมือฉันไว้ถามว่าอยากเป็นแฟนเธอไหม
นั่น นั่นเป็นคำพูดตอนเมาอ่ะ
<laughs> แต่ฟังแล้ว เหมือนเป็นความจริงมากกว่านะ
ก็ได้ ต่อให้ฉันจะเป็นคนพูดก่อนแล้วนายตกลง แต่รู้ทั้งรู้ว่าฉันเมาก็อาจจะจำอะไรไม่ได้ แล้วนายก็ไม่ติดต่อฉันทั้งวันด้วย ฉันจะรู้ได้ยังไงว่านายคิดยังไงบ้างอ่ะ ฉันยังนึกว่านายจะขอโทษฉันอีก ที่ไม่ระวังจูบไป
ฉันก็เขียนกระดาษโน้ตให้เธอไม่ใช่เหรอ
กระดาษโน้ตอะไร
วางเอาไว้ข้างหมอนไง
อาจจะหล่น ไปก็ได้ ฉันเพิ่งกินกระเทียมมา
สามารถทำให้ฉัน หลุดออกจากวงโคจรของตัวเองเพื่อเจอกับเธอ สามารถทำให้เรา ได้เดินเข้าหาอีกฝ่าย เดินเข้าไปในใจ สามารถทำให้ ปราศจากที่เร้นกาย แล้วเห็นใจตัวเองชัดเจน ทำให้ฉัน เห็นความจริงใจของเธอ ในเมื่อเธอจำไม่ได้ งั้นสารภาพรักอีกครั้ง วีเซิงเซิง ฉันชอบเธอ คบกับฉันนะ
I see you and believe it's you. The sun for the morning, and I must be for you. See you, you know I miss you.
เธออยากได้อะไรเหรอ ขอเดาหน่อยนะ หรือว่าจะเป็น
ไม่ต้องเดาหรอก ฉันอยากจะเป็นแฟนของนาย
ตอนนั้นเธอเอาคำปรารถนาใส่เอาไว้ในกระเป๋าฉัน ตอนนี้ฉันก็เอามัน แล้วฉันก็คืนให้เธอ เป็นไง จะเปลี่ยนใจมะ
ดูดีๆแล้วเนี่ย ก็น่าดึงดูดมาก งั้น จะลองคิดดูก็แล้วกันนะ
อยากเห็นชัดกว่านี้ไหมล่ะ ไม่ดูคลิปเหรอ
แฟนก็อยู่ข้างๆ จะดูผู้ชายคนอื่นทำไม
<laughs> ไม่เห็นรู้ว่าเธอจะขี้หลีขนาดนี้
ก็เหมือนที่นายพูดนี่ ไม่ใช่ว่าทำได้หรือไม่ได้ แต่เป็นเต็มใจหรือไม่เต็มใจ ละครที่ดูมาหลายปีเนี่ย ก็ไม่ได้ดูเสียเปล่านะ
งั้นตอนนี้เต็มใจแล้วเหรอ
ไม่ใช่แค่เต็มใจ ยังใส่ อย่างเต็มแรงด้วย
งั้นก็ใส่มาสิ
อืม
อืม
กางมือออก ทำอาหารเนี่ย ทำไมไม่ใส่ผ้ากันเปื้อนน่ะ
<laughs> รู้แล้ว
You make me free. Walking.
ภาพพื้นหลังโทรศัพท์ใครบางคนยังเป็นภาพเผยเจสู้อยู่เลย
ฉันเปลี่ยนแล้วนะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ดูสิ เป็นไง
ตาถึงนี่
แน่นอนสิ แฟนฉันดีขนาดนี้เนี่ย ไม่ใช่ของเอาไว้ขาย แต่ว่าเป็นของจำเป็น
เข้ามาในเต็นท์ไหม
ทำไม
ก็ปากหวานขนาดนี้ ก็เลยอยากชิมหน่อย
ห้ามดูละครไอดอลอีกนะ ภาพลักษณ์พังเลยยังไม่ห่วง จะไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
แล้ว <coughs> จะมาหรือไม่มาล่ะ?